คุณวีรวัฒน์นะครับสวัสดีนะครับจาก YouTube คุณวีรวัฒน์ว่าต้นจิกน้ำปลูกห่างจากกำแพงกี่เมตรถึงจะดีครับ จริงๆแล้วจิกน้ำรากเขามันก็ไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากแล้วก็ถ้าเป็นไม้ขุดล้อมเนี่ยมันก็จะฟื้นตัวได้ช้านะครับต้นจิกน้ำแต่ต้นจิกน้ำนะครับเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะการเจริญเติบโตที่สูงพุ่มจะแผ่ออกด้านข้าง นะครับแผ่ออกด้านข้าง ดังนั้นเราไม่ควรจะไปปลูกชิดกำแพงมากหากว่าด้านข้างกำแพงเรานั้นเป็นเพื่อนบ้านหรือเป็นที่ของคนอื่นเพราะว่า มีโอกาสที่จะทะเลาะกับเพื่อนบ้านแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะจิกน้ำเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ผลัดใบนะครับ และเวลาเขาออกดอกนะครับดอกเขาจะบานในช่วงเย็นนะครับพอตอนเช้ามาพระอาทิตย์ออก ร่วงนะครับร่วงเยอะมากเลยจะร่วงเต็มใต้ต้นแล้วลองจินตนาการครับว่ามันมีกิ่งสัก 2-3 กิ่งมันยาวนะครับไปบ้านเพื่อนบ้านนะครับแล้วมันไปร่วงทั้งใบทั้งดอกบ้านเขานะ มีเรื่องเลยนะครับมีเรื่องคนเดี๋ยวนี้เราเห็นมักจะเห็นคลิปใช่ไหมครับ คลิป ตาม YouTube ตามTikTok ตาม Facebook เนี่ยที่แบบเพื่อนบ้านทะเลาะกันบ่อยนะไม่ว่าจะเป็นจอดรถขวางหน้าบ้านกันต้นไม้กิ่งไม้ล้ำไปบ้านกันบ้างอะไรเนี่ยซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะมีปัญหานะครับดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับต้นจิกน้ำควรปลูกห่างนะครับ จากแนวรั้วเข้ามาในบ้านเราอย่างน้อยๆสัก 4-5 เมตรนะครับกำลังดีนะครับเผื่อไว้เวลาเขาโตเต็มที่แล้วเขาจะแผ่ ไปหาบ้านเพื่อนบ้านนะครับอย่างต่ำๆนะน่าจะมีต่ำๆสัก3 เมตรครึ่ง4 เมตรขึ้นไปนะครับประมาณนะอย่าไปชิดใกล้บ้านเขามากนะครับเพราะถ้า 3-4 เมตรถ้ามันมีกิ่งเกือบจะล้ำไปบ้านเขาแล้วเราก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งได้นะครับแต่ถ้าหากเราไปปลูกชิด กับรั้วห่างแค่เมตรเดียวหรือเมตรครึ่งเนี่ยอันตรายละเพราะว่าจิกมันโตขึ้นมาทรงพุ่มมันจะออกด้านข้างมันจะแผ่ไว้ด้านข้าง แล้วมันช่วงที่มันผลัดใบมัน ใบหล่นทั้งต้นเลยนะครับโอ้โหร่วงเยอะมากเลย <laughs> แล้วคิดดูนะครับว่าโอ้โหถ้าเกิดคุณไปร่วงบ้านเพื่อนบ้านแล้วไม่ชอบขี้หน้ากันนี่โอ้โหเรื่องยาวเลยนะครับ เรื่องยาวเลยนะครับแต่ถ้ามีเพื่อนบ้านที่ดีเราก็โชคดีไปนะถ้าเราไปได้เพื่อนบ้านที่แบบโอ้เป็นคนชอบต้นไม้เหมือนกันโอ้ไม่เป็นไรครับแล้วมาไม่เป็นไรผมชอบต้นไม้อยู่แล้วผมต้องการร่มเงาผมจะได้เห็นดอกสวยงามด้วยผมโอเคโอ้ถ้าอย่างนั้นคุณนี่เป็นคนมีบุญแล้วนะครับคุณโชคดีมากเลยนะครับ